บพี่น้อง อยาก คำใหญ่ๆ
แม่สิเมือ กำลังซบกระเจ แล่นเต้นมากอดขาอีก ไห้จึกจึก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือต่างประเทศเนาะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันกะโดนเติบแล้ว มื้อนี้กะมาอยู่กับช่องสาวสมหวัง Channel คือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสภาพหากะเลิกเวียก กลับบ้านแก้เสื้อก่อน ยังอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนขนาด หากะมาฮอดเฮือนฮอดซาน ยังบ่ได้แกะเลย ชุดทำงานเฮา อาจจะบ่ค่อยได้เห็นสาวสมหวังลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็แบบ มันบ่ค่อยมีเวลา แบบเวียกสาวสมหวังนี่เปิดร้านนี่มันก็เปิดสวยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาไปนี่มันไกล เพื่อไปฮอดมันก็แบบ พอดีเวลาเปิดร้านเลยหั้นนะ หลายคนอาจจะแบบ สาวสมหวังบ่ค่อยเห็นลงคลิปเลย แบบเซาเฮ็ดยูทูบแล้วบ่วะ ก็ยังบ่ได้เซาเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังเฮ็ดยูทูบอยู่คือเก่า ยังบ่ได้เซาเนาะ เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็อาจจะแบบโดนๆเทื่อลงคลิปแหน่ ก็คือคลิปก่อนๆหรือว่าที่ผ่านมาเฮาก็เคยบอกไปเนาะว่า ปัจจัยหลักๆก็คือบ่มีตากล้อง แบบถ่ายมันก็บ่ แบบเอามุมเดิมๆ คือแบบนี้แหละนี่ ตั้งนั่งเว้านี่ก็แบบ FC อาจจะเบื่อแม่นบ่ หวีผมก็ขี่รถมาตั้งไกลพี่น้อง 15 กิโล ผมก็หล่นๆ ขอมัดผมก็ได้พี่น้องนะ หลายคนก็อาจจะ อุ้ย ยางขาด หลายคนก็อาจจะอยากฮู้เนาะว่าสาวสมหวังเฮ็ดงานอยู่ไส เฮ็ดงานหยังอยู่ไสพร้อม เฮ็ดงานอยู่เซโนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายังบ่ทันขอบอก เพราะว่าบางคนก็อาจจะฮู้แล้ว เดี๋ยวเทื่อหน้า เดี๋ยวคลิปว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่ไส เดี๋ยวเฮาสิเอามาไว้อัปเดตเทื่อหน้าให้ฟังนำกันว่าเฮ็ดงานอยู่ไส แต่ว่ามื้อนี้นี่หากะมาแต่เวียกเนาะ แล้วก็ได้แนวกินแถวหม่องเฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง มาฝากอีพ่ออีแม่เพิ่น อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ยังบ่เคยกินเนาะ สาวสมหวังก็เคยกินแล้ว กิน ປະມານ 4-5 ມື້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ กินแล้วมันติดใจ ບາດນີ້ຊື້ມาฝากเพิ่นกิน สาวสมหวังมั่นใจว่าพ่อกับแม่นี่ แม่นี่น่าจะยังบ่เคยกิน แต่ว่าพ่อนี่น่าจะเคย เพราะว่า <coughs> พ่อตอนเป็นบ่าวนี่ พ่อเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอาจจะเคยกินหรือบ่ แต่ว่าแม่นี่น่าจะบ่เคยกิน เพราะว่าแม่เกิดในสมัยที่แบบว่ามันยังบ่ทันสมัยเนาะพี่น้อง โทรศัพท์ก็บ่มีตอนแม่เกิดหั้นนะ แบบเงินคำมันก็อยากหายาก แบบของทะเลข้ามมาลาวนี่ก็อยากจะบ่ค่อยมีดอก สาวสมหวังคิดว่าน่าจะยังบ่เคยกิน พอใหญ่มากับแม่ก็เป็นคนที่แบบว่า อิหยังแพงๆก็บ่ค่อยอยากซื้อกิน สาวสมหวังก็เลยซื้ออันนี้มาให้เพิ่นกิน ไปใส่ถ้วยข้างนอก สาวสมหวังกินแล้วมักแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นกินนำ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาจัดจานเลยเนาะ เนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาแกะใส่ถ้วยใส่จานกันเลยเนาะ น้ำมันเหี่ย เห็นไหม ใส่จาน อันนี้สาวสมหวังไปแวะ <laughs> ร้านขาย ร้านสะดวกซื้อเนาะ แวะอันซื้อลิปสติกแล้วลองเทสใส่มือพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นหยังเด้อ ลิปสติกลองเทส ได้น้องมาเป็นตากล้อง คุณโป่งเคยกินบ่
บ่
หอยนางรม คันเคยกินนี่สิแปลกนะ <laughs> อันนี้เป็นผัก ยอดผักกระเฉดเนาะ ยอดกระถินเนาะ แม่นบ่ ดมเบิ่ง ยอดกระถินเนาะ <laughs> น้องก็มีแต่อืออืออือ จักสิเจียงเลยก่อน อันนี้เป็นหอมเจียว เห็นบ่ กระเทียมเจียวบ้านเอิ้น อยู่ไทยเอิ้นหอมเจียว นี่เราจะเด็ดเอา โอ้ แต่สภาพเป็นเนาะ ให้ซูมเข้ามาเบิ่ง เห็นอยู่บ่ อยากเห็นหน้าเอื้อยบ่ <laughs> มา ถอกใส่จานเลย ซื้อมากะโตนคุ้ม จักว่าจะคุ้มเนาะพี่น้อง เพื่อมาฮอดเฮือนฮอดซาน อันนี้ก็น่าจะเป็นอีหยัง
น้ำยำ
น้ำยำบ่
คันสิแม่น
แกะจั่งใด๋เปื้อนมือเนาะ เปื้อนแล้วก็จั่งไปล้างเอา อย่ามันดีดเข้าตาพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> อยู่ไกลแท้เลย ນີ້ແກະໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປື້ອນມືເບິດ. ມັນເປັນນ້ຳຍຳ. ເຮົາຊິມາແຮັກ <laughs> ຖົງກະທຽມຈຽວ. ເຂົາເອີ້ນວ່າແຮັກເກີ. <laughs> ນີ້ ແຮັກເກີກະທຽມຈຽວ. ຄຸເລ ຄຸເລແລ້ວເນາະ. ຫຍັບມາໃກ້ໆ ມາໃກ້ໆ ໃຫ້ເພິ່ນເຫັນນຳ. ຫຍັບເຂົ້າໄປອີກ. ນີ້ ຄຸເລ ຄຸເລເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ນ້ຳຫຍັງເກາະ ນ້ຳຫຍັງເກາະ
ຍຳ
ນ້ຳຍຳເຂົ້າໄປຊຶມຊັບໃນເນື້ອມັນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຍຳຫອຍນາງລົມເນາະ ຊື້ມາແຕ່ຮ້ານພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັງໝັ້ນໃຈເລີຍວ່າແມ່ນີ້ບໍ່ເຄີຍກິນ ແຕ່ພໍ່ນີ້ປະມານ 60 40 ປະ. ພໍ່ເຄີຍໄປໄທເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຄີຍກິນຫຼືບໍ່. ອັນນີ້ກໍເປັນຍອດກະເສດ. ນີ້ ໄປ ຊິໄປລ້າງມືກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນມາມີເກືອກ່ອງອະ ມາ ຫັນກ້ອງໃຫ້ແຫຼະ. ມາ ດຽວສາວສະຫວັງຊິຊີມໃຫ້ເບິ່ງກັນ. ຂໍເຜັດພ້ອມລະກັນ. ແຄ່ເຜັດ ນ້ຳລາຍແຕກໄປໜ້ອຍ ຢາກ ຄຳໃຫຍ່ໆ. ເອົາບໍ່? ລອງບໍ່?
ບໍ່.
ເອົາລອງຊີມເບິ່ງ ເອີຍ ຈັບກ້ອງ ມາ ເອີຍ ຈັບກ້ອງ.
ມັນເປັນ ລູກ ບໍ່ ບໍ່ກິນ.
ມາລອງຊີມເບິ່ງ.
ບໍ່.
ໄປ ເຮົາຊິເອົາໄປໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ກິນເບິ່ງ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍກິນ. ນ້ອງກໍຂີ້ອາຍກ້ອງ.
เกือบไปเปียก แต่พอดีคือเกือบสาวสมหวังเปียกปะ อ๋อ ทางนอกนี่เย็นแฮงเลย
<laughs> มันยังหั่น
เอาเเข้าไป เฮ็ดหยังอะ
ปิ้งไก่
จับอันนี้
กับกินปลาหมึก
ปิ้งไก่จับปลาหมึก
กินปลาหมึก
กับปิ้งไก่
แม่น
ใส่ปลาหมึกไปเลย
ยังอยู่
เอาสบายดี FC แน่ เอามาชิมนำแน่ สบายดี FC แน่
เด้อ หาวางไว้ปลาหมึกอะ สบายดี
แฟบแฟบแฟบ ยังมา มันสะท้อนเสียง
อ่ะ สบายดี
อ๋อ เห็ดขาวอ่องลองอยู่บ่เนี่ย
ยังไงล่ะ
ยังไงนะ
นี่
หอยกับกี้บ่นี่
หอยบ่ หอย อันยำหอยนางรม
หอย
หอยนางรม ส่วนน้ำจิ้มมันแล้วก็ลองเผ็ดเข้าไปนำ
ก็แต่เกิดรอดท้องพ่อท้องแม่
บ่เคยกิน
มันสิกินลงอยู่นี่ แซ่บอยู่อันนี้นะ
ส่วนน้ำจิ้มมันก็สดตอนเผ็ด เห็นมาตอนเผ็ด
ต้องเผ็ดบ่
เนื้อนี่แดงๆ ไอ้ของดำๆก็จะผูกผักเผ็ด โอ้ เผ็ดมา เอ้ย ผักกินกับ
มันก็แซ่บอยู่ อย่าว่ามันสิคาวเสีย
คาวอ่ะ
เป็นนิ่มๆ แพงบ่จัง
บ่ปานใด 60 พันก็ประมาณ 90 บาทเนาะ
60 พันนะ
เป็นไดรสชาติ
แบบบ่คาว
ตอนแรกคิดว่ามันสิคาวบ่
เออ คิดว่ามันสิคาว สิแบบว่าอยากแยงประมาณนี้นะ
แบบจะกินเดียนะ เว้าตรงๆ บ้านนอกเฮาเนาะ
เออ กินบ่ได้ดอก
แล้วก็ปิ้งไก่กาจับ <laughs> ดำเลยนี่
สิไว้ให้ลูกชายไปโรงเรียน
เออ ปิ้งไปมื้ออื่น
เออ
น้องสาวสองไปโรงเรียนไปน้องเบิดสอง
ได้ตับมันของเสมอ เอา
สุกแล้วบ่
สุกเรียบร้อย
โอ้เนาะ
ย่างไว้ให้เพิ่นไปโรงเรียน เพราะว่าคันย่างมื้ออื่นเช้ามันบ่ทันเด้
แม่นแล้วเนาะ
ตื่นก็เดียวแจ้งช่วยแล้ว
เวลารู้สึกมันผ่านไปไวเนาะ เพราะว่า
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บ่อยากทัน
เอาดิ
ต้องได้เตรียมไว้แต่กลางคืน
สาวสว่างตื่น 6 โมงครึ่งเพื่ออาบน้ำแต่งหน้าแล้ว ยัง 7-8 โมงยังบ่อยากทันพี่น้องเอ้ย
อันไปส่งน้องแต่ละมื้อมันบ่ได้ไห้บ่
บ่
เช้านี้แม่ไปส่งรถ บ่อยากลง
เออ
ภูคำน่ะนะ ลงไปแล่นกอดแม่คือเก่า บ่อยาก บ่ ไม่เข้าโรงเรียน วันนี้ไม่เข้าโรงเรียนว่ะ แล้วแม่ก็พายั่วพาไปหาซื้อขนมขนิม จั่งได้เข้า เข้าไปบัดนี้รถ สิเมือแล้วบัด แม่สิเมือ กำลังซบกระเจ แล่นแต่เต้นมากอดขาอีก ไห้จึกจึก ถ้าอันนายครูก็ยังบ่เห็นมันแล่นออกมา นายครูก็ อ้าว ออกไปตอนไหนวะ นายครูก็แล่นมาอุ้มเอา ไห้ชึกชึก บ่ไปตอนแลงเองบาด ไปตอนแลง ขี่รถจักรไปฮับอีก แล่นไห้มาอีก ยังไห้อยู่ เพิ่นถามว่าเป็นหยังวะ เพื่อนกัดนิ้วกู เพื่อนกัดนิ้วโป้
เดี๋ยวได้หมู่กัดนิ้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ
เพื่อนกัดนิ้วกูหั่นน่ะ
เออ เอ๊ะ ชิมเบิดแล้วไปจักไหน พ่อยังบ่ได้ชิมเลยนี่
บักหลาย บักหลาย ก็เนอะอีกคำหนึ่ง
เบิดแล้วเด้อพ่อเอ้ย
เจ้าบ่กินก็ยากเลย
พ่อ
กินแล้วก็พอ
คิดว่าพ่อลาวสิเคยกินบ่ พ่อวงนะ เพราะว่าลาวเคยไปไทยเด้ ตอนยังเป็นหนุ่มเนาะ ไปทำงาน
ช่วงเราจะเคยได้กินเนี่ย
บ่
คือจะซื้อวะ
ทรงประมาณเนาะ
สุดยอด
ไปหาพ่อกันบัดนี้ เหลือเท่านี้ <laughs> ใช่พ่ออยู่ทางไหน รับบ่เดี๋ยวนี้ สบายดีคุณพ่อวง
สบายดี
อ๋อ ผู้ใดก็ได้มาตัดเชือกออกหมดแล้วแน่ ยังเอ็นเดียวพี่น้องเอ้ย
ยังไงเลย
ยำหอยนางรม
โอ้
เหลือเท่านี้
ซิมเบิ่ง
อ่ะ จับย่อขึ้นมาจังเห็นหน้าความอ่ะ เออ <laughs> ยังเคย เอ๊ะ ถามกัน เคยกินบ่
บ่
ยังบ่เคยกิน
ยังบ่เคยกิน
ไปไทยนี่บ่เคยบ่ ไปไทยกะ
บ่เคยกิน
ใส่ตอนเผ็ดนำ มันจังมีรสชาติ น้ำซุปมัน น้ำหยังก่อนโปเคยนะ
น้ำยำ
เออ น้ำยำ
ซิมตอนมันล้วนๆ ก่อน
<laughs> อันนี้ก็เป็นผักกินกับมัน สมมุติว่าไปกินแล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ย ผัก พ่อกับแม่เพิ่นส่วนหลายเพิ่นบ่มักกินตำกินยำ แต่ว่าแบบเพิ่นบ่เคยกินแบบเกิดมาเทื่อหนึ่ง อยากให้เพิ่นได้ลองกิน เออ ก็เลยซื้อมา ซดน้ำมันเข้าไปอีก คันมันบ่นัวกะ
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่หมักเผ็ดพร้อมนี่เห็นบ่หมักเผ็ดนี่
บ่กินเผ็ด
บ่มักเผ็ด
อืม
<laughs> อันนี้เป็นยอดกฐินเนาะ แม่นบ่อันนี้นะ ยอดหมากกฐิน แมวเราบ่หยุดเลยเรา อันนี้กินข้าวแลงแล้วบ่นี่นะ
กินแล้ว
<laughs> กินข้าวแลงแล้วแต่พี่น้องเบิ่งเพิ่นกิน
แซ่บ แซ่บ
เกิดมายังบ่เคยกิน
อืม
ครั้งแรกเพิ่นว่าลุงโป้งแล้วบ่ชิมบ่หำ เอาลุกมาชิมเบิ่ง
ถ่าย จะชิมหลังกล้อง
เอาบ่ชิมเลยนี่เห็น FC เพิ่นเบิ่งนำนี่เนาะพ่อ อ่ะจับเอา
อืม
ตัวสดเผ็ดนี่มันจังแซ่บ FC เพิ่นเห็นเออสบายดีก่อนสบายดีกันสบายดี FC กัน สบายดีซื้อยังก็
สบายดี คือลำเงิน
ซื้อลำเงินเนาะเป็นน้องน้องกกเนาะ สดน้ำซุปมันเข้าไปละลายแล้วจักแซ่บ เออ ผู้นี้แหละสิบ่ตัว <laughs> มันแก่ก็ดึงออกเลยกลางมันนะ มันเป็นจั่งใด <laughs> มันเป็นจั่งใด
รสชาติมันมีความเนิบความหวาน
เออ
และก็ เป็นรสชาติของกระถินนะ
<laughs> มาตอนนี้
อ่า
มันถึกใจอยู่บ่หรือว่าบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แปลว่าบ่ถึกใจปานใด แม่นบ่ อ่ะจับกล้องเบิ่งเอื้อยสิกินเอื้อยคือมักแท้วะ
มันถึกใจอยู่
นะ หันกล้องมาหาแพนหาพ่อบัด <laughs> อ่ะจับ น้องถอนหายใจ มันนั่งกินแค่พอพอดีแหละ คือไก่แท้
อ้าเห็นเบอร์สองคน
บ่ โอ้ยเนาะ
ผู้บุคคลที่สามก็มานำนะ
มาสิจับกล้อง
อ้าว
เนาะ มาซูม
อืม
ซูมบวงเลยค่ะพี่น้องค่ะทุกคน
โอ้โห
นี่เน้นๆ อืม
อืมพอเราเปรี้ยวอีกแล้ว
เต็มบ่วงเลย
อืม ไก่สิเบิดแล้ว
อืม <laughs> ตากล้องอยาก
คิดว่ามันสิเป็นตาขี้เกียจเนาะแล้วแซ่บแซ่บ
อืม
คันให้ชื่อก็บ่ชื่อแล้วกะว่านะ
อืม
นี่ได้ชิมมึงแหละชื่อแล้ว
ไปงานมื้อหน้าซื้อมาฝากเลยเด้อ <laughs> เบิ่งทรง
สิ
หึ
อ่า
ว่าหยังเกาะ
พอชิ้นดาดเนาะ
อืม
ชิ้นดาดก็บ่เคยกินได้แต่กี้
อืม
แล้วเพิ่นซื้อมาสู่กิน ยำเลยเท่ากับมื้อนี้
บ่มีว่ายำหอยแครง
เป็นนี่ได้เฮ้ย
จะได้กินมายำเอง
อืม
รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
แซ่บ รู้จักแต่ว่าพอกิน
อืม
อืม อันนี้ต้องลองนะเนาะ จึงจะได้หูรสชาติเอง
อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแฮ่งสิคือสิแซ่บเนาะเพราะว่า น่าจะสดกว่านี้เนาะ เพราะว่าหอยแครงเอ้ยบ่แม่นหอยนางรม
อืม อืม
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปกินหั้นนะแบบโป๊ตัวเป็นใหญ่เนาะพ่อ
เออหอยแบบมันกาบใหญ่ๆคือเพิ่นกินน้ำบ่อนี่นะ
อาๆ
อืม
แต่ตอนนี้เพิ่นเอากาบมันออกแล้ว
อืมอืม
ให้มันสิสดนั่น
เพิ่นเอามาเสิร์ฟมันยังมีค่ากาบพร้อมแน่เนาะ
แม่น
อันนั้น
เขาสิเอาเป็นตัวแบบเป็นนี้ย้านเพิ่นบ่อยากหั้นเนาะ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดค่ากาบ
สมหวังมักสุดใจไปหน่อย
อืม
มื้อหน้าซื้ออั่น พอเพิ่นอยากหอยแครงแม่นบ่
หอยค้างเถอะ
หอยแครงเพิ่นเว้าหอยแครงกิน
โอ้ยหอยแครงมันแพงโพดบ่กินก็ยาก
เบิด <laughs> เบิดเลย
บ่ต้องกินบ่ต้องกินซื้ออย่างอื่นก็ได้ เอาเก็บเงินมาไว้ส่งน้องเรียนดีกว่า หากเราได้สละมันเบิดแล้ววะ
อืม
โอ้ยอย่าว่านะ
<laughs> อันนี้จะไว้แม่เพิ่นกิน
บ่กินแล้วแม่อิ่มแล้ว
อืม
พ่อแม่หาก็กินข้าวยา
โดย
โอ้โห
คำกินได้ต่อเลยนะ
กินรถแล้ว
คันบ่กินแล้วเบิดเด้อจิพ่อ
เออย่อขึ้นมาโซ FC เด้อให้น้ำลายไหล กินก็บ่เอิ้น FC อยู่จัก
ว่าแล้วก็ลืมเอิ้น
<laughs> พ่อกับลูกเอิ้น
มาเด้อ FC มากิน ยังอยู่เนาะเอิ้นทันอยู่
เออทันนี่เนาะ
มากินยำหอย นางรมนำกัน
อืม
สาวสว่างกินครั้งที่สองครั้งที่สาม พอไปกินครั้งแรก
อืม แม่ก็ครั้งแรกก็จะเกิดรอดท้องพ่อท้องแม่
อืม มันติดแขวไปหน่อยบ่กล้าเว้าบัดนี้
มันบ่ติดดอก
ติดผักมันเด้
ล้างมือเป็นยังแดง
ทาลิปสติก
ๆบอกก็เดียวว่า
ซื้อลิปสติกใหม่เด้
อืม
เป็นทองทาใส่มือก่อน <laughs>
<laughs>
มันมีน้ำบ่
ใช่เฮ้ยน่ะ
มีน้อยเดียว
ฮะ น้ำกินบ่เนี่ย
น้ำกินน้ำก้อน
โอ้ยเดี๋ยวก็จะ FC สิจ้ะ มาคลิปนี้ก็ถือว่าแซ่บเนาะแม่เพิ่นนี่ก็มัก
อืมอืม
แล้วก็สิได้จบคลิปเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วก็สิเอาลงมื้ออื่นเพิ่นแหละคลิปนี้ก็ได้
อืม
ถ่ายก็คือ <laughs> มื้ออื่นก็จักสิได้ลงตอนใดเพราะว่าตื่นเพื่ออาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็8 โมงพุ่นเนาะขี่รถไปอีกบัดนี้ ไปแวะไปส่งน้องเพิ่นก็น่าจะพักเที่ยงกินข้าวก็เลยสิได้เอาลงเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ห้านก็แบบบ่กล้าลิ้นโทรศัพท์หั้นนะถึงเพิ่นสิบ่ได้ห้าม เพิ่นบ่ได้ห้ามเรื่องลิ้นโทรศัพท์นี่แต่ว่าเกรงใจเนาะ
อืม
เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่านั่งลิ้นโทรศัพท์นะพี่น้อง
เพิ่นก็จ้างเสียเงินเสียคำเนาะ
เออ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าพวกเราว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าภาพใดบ่เหมาะสมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆมาฮอดมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนโดยสิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายเสีย
เลย
FC พะวง
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย